สวัสดีจ้าเช้าวันอาทิตย์ นั่งกินกาแฟเฮ็ดเวียกบ่แล้วพี่น้อง นั่งกินคนละทอด ถ่ายคนละช็อตอ่ะนะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำพ่อใหญ่มืดเรายังบ่หยุด เราหยุดวันที่สามสิบเอ็ดพอเด้อเราหยุดสามเอ็ดกับวันที่หนึ่งกับวันที่สองหยุดสามมื้อขอหยุดบ่ได้อยากให้หยุดเด้เฒ่าแก่ก็ดิโอ้บ้าบ่ไปเฮ็ดกับไผเนาะโอ้บ่ได้อยากให้หยุดงานเขาหยุดแคปไส้อื่นเขาหยุดแต่วันที่สามสิบเก้าพู้นอันนี้เฮ็ดงานเฮ็ดงานสองสามคนเห็นบ่นอกนั้นลูกน้องคนคนอื่นเขาหยุดเบิดละปนิดสามคนเขาแหละกินฮอดสามสิบเอ็ดไปแล้วจึงหยุดเพิ่นงานอยากได้แต่งานนะบ่อยากให้ลูกน้องหยุดบ้าบ่เนาะปีละเทื่ออุ้ยเฒ่าแก่ก็เป็นแนวนี้บ่ปากแล้วเพิ่นกันเราว่าว่าผมหยุดสามวันนะลาวะบ่ปากลาวะโอ้ยให้เราไปเฮ็ดเองยายก็ว่าสิแหละ <coughs> เราอยากแล้วให้เราไปเฮ็ดเอง <laughs> ว่าสิแหละยายเมียนลาวะบ้าบ่ปีใหม่เขาก็หยุดหรือเนาะหยุดพักผ่อนเราบ่ได้เคยหยุดจักเทื่อพ่อใหญ่นี่ฮะเราทำงาน แล้วผมบ่อยากให้เราหยุด ลูกชายมานอนนำมากินปีใหม่เอารถมาจอดหน้าบ้านมันยันแต่เขาส้นดากอะไรตรงนี้ฮะจอดหิมทางซ้ำลูกชายกก <coughs> อันนี้หน้าบ้านยายนี่มอเตอร์ไซค์ส่วนตัวสีแดงแรงนี่แหละ ปีใหม่แล้วก็เมื่อสลองปีใหม่แหละเนาะมวนกุบมวนกอมเลยเนาะบ่ได้เมื่อเลยยายเมื่อสร้างบ่มีเงินเนาะเมื่อเพิ่นเป็นหนี้เป็นสินก็เมื่อเล่นซื่อๆนะก็อยากเมื่ออยู่แหละเอาของมาไว้นะของหลายหลายประตูหน้าต่างกระเบื้องกระเบี้ยงเอามือเอาของมาเก็บไว้นะก็มันหลายเนาะตื่นเช้ามายายก็มาถ่ายรูปเนี่ยถ่ายแบบนี้เลยเนาะอันที่จริงว่าแล้วก็บ่ถ้าเว้าบ่อันมีความรู้มันก็บ่เป็นตะเบิงได้คลิปนี้ก็ได้เป็นไผสิมาเบิ่งให้เจ้าเนาะแม่นเด้ก็ต้องเว้ามีสาระแน่นะมีความรู้แบบบอกคนบอกหันบอกนี่เขาเจ้าก็ฟังอันนี้เพิ่นผู้ใดสิเบิ่งฟังให้เจ้า